ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไหมไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี
จ้อจ้อบลาบลาบลาสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็เจอเจอ <laughs> เจออะไร <laughs> วันนี้เจออะไรจ้า วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ใน Pick a Card นะจ๊ะในหัวข้อเรื่องที่ว่าความจริงที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะคะ เป็น Pick a Card นะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งสัญลักษณ์ที่สองสัญลักษณ์ที่สามเลือกสัญลักษณ์ได้เลยจ้า จ้อจ้อบลาบลาบลานะ มาพบกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะจ๊ะ พบกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งความจริงในใจเขานะ ความจริงในใจเขาคืออะไรจ๊ะในตอนนี้เลยในตอนนี้ที่ขณะนี้ที่เรากำลังดูช่องแม่หมออยู่นี่นะคะ ดูคลิปนี้อยู่นะ ความจริงในใจเขาคืออะไรจ๊ะ นะ อู้ Queen of Wands Ace of Pentacles ความจริงในใจเขาก็คือเรานะ อยากจะติดต่อสานสัมพันธ์ อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ อยากจะเอ่อ take action นะคะ Page of Swords คือเขาเอ่อทำอะไรลงไปเหมือนเด็กๆนะ อยากจะขอคืนดีนะ Seven of Swords แต่ว่า ก็ยังไม่กล้า ยังไม่รู้จะทำอย่างไรดีหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าตัวเขาเป็นอีโก้สูงอีโก้แรงนะคะ แล้วก็ Ace of Cups เนี่ยมัน เดินจากกันไปแล้วอะ คล้ายๆกับว่ามีปัญหากันไปแล้ว เดินจากกันไปแล้วนะเนี่ย Ace of Cups แปดถ้วยเนี่ยเดินจากกันไปแล้วมีปัญหาห่างกันไปแล้วหรือแบบจบกันไปแล้วนะ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาเป็นคนอีโก้สูงอีโก้แรงบางทีทำอะไรไปเหมือนเด็ก ๆ แต่เขาก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ความจริงอยู่ในใจของเขาก็คือคุณนะคะ เขาอยากคุยกับคุณ อยากคืนดีกับคุณ อยากทักหาคุณนะ อยากเอ่อมอบ เอ่อความสุขให้กับคุณ อยากจะพูดด้วยนะ อยากทักหาอะไรแบบนี้นะ Two of Swords ยังไม่กล้านะจ๊ะ Nine of Wands และอีกอย่างเป็นคนแบบ เป็นคนคล้ายๆกับว่า ไม่รู้จะเอายังไงอ่ะนะ The Star รักก็รักแหละนะส่องด้วยนะคะ Six of Cups อยากคืนดีหกถ้วย ยังไงก็อยากคืนดีนะคะ Five of Wands ห้าไม้เท้านี่แสดงว่า มีปัญหากันไป นะผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่หนึ่งแสดงว่ามีปัญหากันไป ความจริงที่อยู่ในใจเขาเขายังรักเราอยู่และก็อยากจะคืนดีกับเรา อยากกลับมาหาเรา อยากจะพูดอยากจะคุย อยากจะ take action อยากจะทักมาหา แต่ยังไม่กล้า ได้แต่ส่องเท่านั้นเองนะคะ มาดูซิว่าความจริงในใจเขามีอะไรอีกนะ ความจริงในใจเขา มีอะไรอีกจ๊ะ นี่ไง แค่หลับตาก็เห็นแต่หน้าเธออุ้ยอยากจะมีเรื่องมหัศจรรย์วาร์ปเข้ามาแบบมาเจอกันเลยดีกันเลย รักกันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะอู้รักยังไงเขาก็ยังรักเราอยู่นะจ๊ะ รักมากมากแต่เขาอาจจะเป็นคนอีโก้สูงอีโก้แรงก็อย่างว่าแหละนะ คุณคือดาวเรืองดาวโรย คุณเนี่ยคือคนที่เขารักนะคะ เพื่อนไม่ทิ้งกันยังไงเขาก็ต้องติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยู่แล้วนะ ความจริงในใจเขาเป็นแบบนี้นะคะ ยังรักอยู่มากมายเลยทีเดียว มาดูซิว่าความจริงในใจเขาด้วยไพ่อลิสน้อยนะ ไพ่อลิสน้อยจะมาบอกว่าความจริงในใจเขา มีอะไรบ้างนะ เกี่ยวกับเรานะคะ รักอู้ยังไงก็รัก แล้วก็อยากมีเรื่องมหัศจรรย์ อยากให้ได้เป็นครองคู่กันนะ Clock time รอเวลา เขาเฝ้าแต่รอเวลาที่จะได้มาพบเจอกับคุณนะคะ แล้วก็เขาก็แบบ คล้ายๆกับว่า อืม เขาฝันถึงคุณนะ ฝัน ฝันอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ ฝันอยากจะ เข้ามาในชีวิตคุณ อยากให้คุณเป็นอิสระเข้ามาในชีวิตเขา อยากอยากอยู่ด้วยกันว่างั้นเถอะง่ายๆ ไม่ต้องแปลอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> โอ้ยเนี่ยเขาอยาก take action เต็มทีแล้วเพื่อคิดถึงคุณ เขาได้แต่ส่องคุณเนี่ย ตอนเนี้ยคิดถึงมากๆนะ ทีนี้แต่ว่าเขาอะมันอย่างว่าแหละเนาะเขาก็ต้องรอเวลาก่อน คือตอนเนี้ยเขา ยังอยู่กับที่อะยังไม่ได้พัฒนาอะไรนะเขาก็ได้แต่คิดแต่ว่าเขาก็เสียใจสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นมันมัน เหมือนกับว่าเขาตัดพ้ออ่ะตัดพ้อในเรื่องของโชคชะตาของเขากับคุณว่าทำไมถึงไม่สมหวังทำไมถึงเอ่อ take action ยังไม่ได้อะไรตอนนี้เขาก็คิดมากคิดเยอะอยู่นะ แต่เขาก็ยังรักและก็มีหวังที่จะได้ของคู่กันนะคะ มาดูสิว่าความจริงในใจเขามีอะไรอีกจ๊ะ นะ ความจริงในใจเขา มีอะไรอีกคะ อ๋อมาดูสิอือหือ อุ้ยปัญหาและความวุ่นวายตอนนี้หืมปัญหาเยอะอย่าง นะแต่ว่าก็ดูกันไปก่อนก็คือรอดูสถานการณ์ไปก่อนให้สถานการณ์ดีกว่านี้เธอไม่แคร์กันเลยอันนี้เขาคิดนะเขาคิดว่าเราอะไม่แคร์เขาอะไรอย่างเงี้ยนะเรายังรักกันอยู่เลยนะอืมความรู้สึกที่ดีเสมอนี่นะสิ่งที่อยู่ในใจเขานะความจริงนะเธอคนเดียวเท่านั้นนะอืมเราจะช่วยเหลือกันและกันก็คือ ต้องต้องมาเคลียร์กันคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าความจริงในใจเขา ที่อยากจะพูดกับเรามีอะไรอีกนะมาดูซิ ความจริงในใจของเขาที่อยากจะพูดกับ กับเราอีกมีอะไรบ้างมาดูซิ นะคะ วู้ฉันไม่อาจพูดความในใจแสดงว่าเขาเป็นคนอีโก้สูงอีโก้แรงปากแข็งอย่างเงี้ยเออนะ คนดีของฉันเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนดีนั่นแหละนะเธอน่ะคือแสงสว่างเธอคือความสุขเธอน่ะคือทุกๆอย่างของฉันเลยนะว้าวเธอน่ะคือของขวัญอันล้ำค่าของฉันฉันชื่นชอบไม่ได้อยากดราม่านะแต่มันเจ็บจริงๆไม่รู้เจ็บเรื่องอะไรอะนะคะ เห็นฉันนิ่งๆนะฉันจริงใจนะอืมอย่าปิดกั้นฉันเลยโอ้ นะก็อาจจะมีปัญหากันไปมีประเด็นหรือว่าอุปสรรคก็ยังมีมากอยู่ในความสัมพันธ์ของสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะก็จบไปนะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่สองนะคะสัญลักษณ์ที่สองในหัวข้อเรื่องที่ว่าความจริงที่ อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะเรามาส่องดูซิความจริงในใจเขานะคะในตอนนี้ความจริงที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะจ๊ะ อ่ามาดูกัน ว่ามันคืออะไร ในใจอ่ะแบบ ในใจนี่แหละในใจนี่แหละอยู่ในใจนี่แหละอะไรประมาณนี้เราก็จะมาล้วงลึกเออในภายในใจของเขานะ ความจริงที่อยู่ในใจเขานะในตอนนี้มาดูแสอ่ะ อู้ Three of Wands Seven of Pentacles The Empress Ace of Wands แปดไม้เท้า Ace of Swords อืมแปดไม้เท้ากับแปดอ่า แปดดาบ นะแปดไม้เท้ากับแปดดาบคือนะแม่หมอมองว่าเขา take action อะไรกับคุณไม่ได้นอกเหนือจากเรื่องของการงานหรือธุระปะปังอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็รอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณเพื่อที่จะได้ร่วมกิจกรรมกับคุณนะคะเพื่อจะได้เห็นหน้าคุณเพื่อที่จะได้ แบบเห็นคุณ อยู่ใน สารระบบของชีวิตเขา ได้เห็นคุณได้มองดูคุณ ได้คิดถึงคุณได้รักคุณอะไรประมาณนี้นะ ความจริงที่อยู่ในใจเขาประมาณนี้ แต่เขาไม่สามารถ take action กับเราได้ในเรื่องของความรักหรือพัฒนาความสัมพันธ์นะเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไม่ได้ แต่แม่หมอมองว่าเขาแอบรักเราชอบเราอยู่นะ แล้วเขาก็เฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับเรา หรือเฝ้ารอคอยที่จะได้ส่องเรานะ สถานกับสำหรับสถานะคนที่อยู่ไกลนะ ว้าว Ace of Cups มันเงียบ มันห่าง มันจบกันไปนะคะ Three of Swords มันเป็นมีประเด็นมีปัญหา Two of Swords ไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ Hangman เจ็บปวดหัวใจ เครียดปวดหัว คิดมาก แล้วก็ Strength เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ จนเขาต้องมาห้อยหัว แล้วเขาก็ปิดหูปิดตาที่ไม่อยากจะรับรู้อะไร เพราะว่ามันปวดใจเหลือเกิน เพราะว่าคุณอาจจะเดินออกจากชีวิตเขาหรือหรือเลือกที่จะเงียบจากเขาหรือต่างคนต่างเลือกที่จะเงียบกัน เพราะว่าอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรที่มันอยู่เหนือหัวใจนะคะ ไม่สามารถ take action อะไรได้ เขารู้สึกเจ็บปวดทรมาน เหมือนคนห้อยหัว แล้วเขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้ แล้วความจริงในใจของเขาก็คือเขาแค่อยากมีเราอยู่ในหัวใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ take action อะไร ไม่สานสัมพันธ์ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้รักเราคิดถึงเราและก็เข้ามาส่องเรา หรือได้เจอได้เห็นหน้าเราเขาก็ชื่นใจแล้ว ว้าแล้วทำไมไม่ take action ล่ะเนาะอืมนี่นี่นี่คือความจริงอยู่ในหัวของเขาอะนะคะเขาไม่ยอม take action นั่นเอง มาดูซิว่าอะไรอยู่ในความจริงอะไรที่อยู่ในใจเขาอีกนะ ความจริงที่อยู่ในใจเขาอีกนะ ในตอนนี้อะมาดูความจริงในใจเขาอีกสิอย่าอยู่ยังอยาก หรือแม่หมอมองว่าเขาก็อยากจะ take action นะ เออ เขาก็อยาก take action ยิ้มได้ เวลาเขาเห็นหน้าคุณเขาก็ยิ้มคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ประดุจดังว่าแบบเข้ากันได้ดีอะไรเงี้ย แต่คุยกันเป็นเรื่องอื่น แต่จริงๆแล้วในใจเขารักคุณคานธีคือความรักค่ะ Live and learn ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนอย่างไรนะคะคุณดูดีในสายตาเขาทุกทุกสิ่งทุกๆอย่าง ปล่อยไปตามหัวใจเขารักคุณค่ะ คือหัวใจของเขานั่นรักคุณนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าความจริงในใจเขาด้วยไพ่อลิสน้อยนะ ความจริงในใจเขาในตอนนี้นะ ความจริงในใจเขาในตอนนี้มาดูซิอลิสน้อยจะมาบอกถึงความจริงในใจเขา ว้าว เขารักคุณในทุกๆวัน เขาคิดถึงคุณในทุกๆวัน เขาส่องคุณในทุกๆวัน แล้วเขาก็มีความสุขในทุกๆวันที่ได้คิดถึงคุณได้ส่องคุณ ได้เห็นคุณว้าวในแค่เขานะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากเลยในตอนนี้นะ impossible ถึงแต่ว่ามันสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสานสัมพันธ์เดินหน้าเข้ามาจีบคุณอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน toxic มันเป็นพิษ มันเป็นอันตรายอ่าถ้าถ้าเขา take action กับคุณในเรื่องของความรักเอ่อคุณกับเขาก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะคะ Coming Beaver เขาอยากมีความกล้าหาญที่จะได้ take action กับคุณ เขาไม่อยากหลอกตัวเองนะ คือไพ่ใบนี้นะคะ no sense nonsense น่ะ มันหมายถึงแบบว่าความรู้สึกภายในใจก็ทำเป็นยิ้มคุยสนุกสนานแต่จริงๆแอบรักเราหลงรักเราเขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์อีกอย่างนี้อีกแล้วแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ I want to be a queen เขาอยากเป็นคนของคุณ แล้วก็อยากให้คุณเป็นคนของเขานั่นเองนะคะ มาดูซิว่าความจริงในใจเขามีอะไรอีกด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะ ความจริงในใจมีอะไรอีกจ๊ะด้วยไพ่โชคชะตา ความจริงในใจของเขาในตอนนี้นะ เราเน่ะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ ว้าว รักนะไม่มีวันตายหรอกเธอ ฉันก็รักของเธอ ฉันก็รักของฉันอย่างนี้ เออ ฉันก็รักของฉัน เข้าใจบ้างไหมอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> ใครกันที่อีโก้เขาว่าเราอีโก้น่ะ อืม นะ นะ ยังต้องการกันอยู่เลยนะ แต่ว่าอีโก้ใส่กันอะไรเงี้ย ไม่รู้สิ เธอเป็นยังไงฉันก็รักเนี่ยใน Live and Learn นะเออ ยังไงเขาก็รักนะ ความจริงในใจเขานะ แล้วเขาก็รอคอยเนี่ย รอคอยอ่ะไปไหนละไพ่รอคอย รอคอยเราอยู่นิ่งๆ ก็คือรอคอยที่จะได้พบได้เจอเรา คิดถึงเธอมากรู้ไหม ว้าว เขาคิดถึงเรามากนั่นเอง มาดูซิว่าถ้าเกิดเขาบอกอะไรเราได้นะ ด้วยการ์ดแทนใจ เขาจะบอกเราว่าอะไรนะจ๊ะโปรดมาหาฉันนี่ไงเขารอคอยคุณอยู่นิ่งๆ แล้วเขาก็ให้คุณเนี่ยไปหาเขาโปรดมาหาฉัน ฉันเฝ้ามองคุณอยู่ เขาอาจจะส่องคุณนะ หรือว่าดูคุณตามสถานที่ต่างๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงแห่งรักนะ แต่เขาก็รักมั่นคง ฉันรักเธอมั่นคงนะ แม้กายห่างกัน แต่ใจฉันไม่เคยห่างใจ ฉันคิดถึงเธอมากมาย คิดถึงเธอมากรู้ไหมเนี่ย อุ้ยเราก็รักมากมายด้วย เขารักคุณมากมาย แต่ไม่ take action อะไร โอ้มันคืออะไร เออเขาบอกให้รอก่อนนี่ไงที่เขาไม่ take action ก็คือรอก่อนนะ จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ ว้าวคุณเขามอบจิตวิญญาณให้คุณเลยอ่ะ ว้าว Amazing นะคะ ก็จบไปในสัญลักษณ์ที่สองนะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อ blah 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 จ้อ blah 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 มาพบกับสัญลักษณ์ที่สามนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความจริงที่อยู่ในใจเขาในเวลานี้นะ ความจริงที่อยู่ในใจเขาในเวลานี้นะจ๊ะ Page of Wands วู้ Four of Wands วู้ The Fool Nine of Pentacles The High Priestess นะ ความจริงที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้คือเขามีความมั่นคงกับคุณอะเออเขาอยากเป็นหลักปักฐานกับคุณนะนะ แต่เขาก็เก็บไว้อยู่ในใจไม่เปิดเผยหรือความที่เขาคิดถึงคุณนะ แอบคิดถึงคุณ แอบรักแอบหลงคุณปลื้มคุณอยู่ในใจนะคะ เออเขาคล้ายๆกับว่าเขาอยากเขาติดเขาติดตามคุณนะ อืม ติดตามคุณ follow นะ follow คุณติดตามคุณนะ เขาอยากจะเรียนรู้คุณก่อน แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ เขาอยากเรียนรู้คุณก่อน อยากติดตามคุณ ว่าคุณทำอะไร คุณไปไหน คุณใช้ชีวิตอย่างไร อะไรประมาณนี้นะ แม่หมอมองว่าเขา เขาติดตามคุณอยู่ เขา follow คุณ แล้วเขามีความมั่นคงให้กับคุณ คือเขาสนใจคุณเพียงคนเดียว อ่า เขาสนใจคุณเพียงคนเดียวนะ แล้วเขาก็แอบรักคุณ แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ที่คุณมี commitment กันแล้วก็คือคุณกับเขาเป็นคนในความลับของกันและกัน แต่เขายังมั่นคงกับคุณนั่นเองนะคะ Ace of Pentacles นะ Ten of Pentacles นะสิบเหรียญกับหนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ Wheel of Fortune ไพ่ของล้อแห่งโชคชะตานะคะ แล้วก็ The Moon แล้วก็ King of Cups ความจริงในใจเขา เขาคิดมานานพอสมควรแล้วล่ะ ที่อยากจะเป็นปึกแผ่นกับคุณ เป็นปึกแผ่นนะคะแต่งงานกินอยู่กันเป็นฉันสามีภรรยานะ จดทะเบียนสมรสแต่งงานเข้าพิธีวิวาห์แล้วก็สร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณเลยทีเดียวเขาคิดมาพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังดูคุณอยู่นะ ติดตามคุณอยู่อะไรแบบเนี้ย คือเขามีความที่แบบ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ให้มันเป็นแบบซีเรียสจริงจังนะเขาเขารักคุณจริงๆนะ เขามีความมั่นคงกับคุณเขารักคุณและเขาก็ดูคุณอยู่ว่าคุณยังไงคุณชอบเขาไหมเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาเขาดูไปก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาคิดไปไกลแล้วนะคะเขาคิดไปไกลแล้วความจริงที่อยู่ในใจเขาก็คือเขาอยากแต่งงานกินอยู่กับคุณเป็นสามีภรรยากันนะคะแล้วก็สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเองว้าวว้าวว้าวอิจฉาคนที่เลือกอสัญลักษณ์นี้จัง มาดูซิความจริงในใจเขาเป็นอย่างไรอีก ความจริงในใจเขาเป็นอย่างไรอีกจ๊ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว อุ้ยเธอเก่งน้ำตาไหล แค่หลับตา เหนื่อยไหมเนี่ยเขาอยากดูแลคุณเขารักคุณเนี่ยเผด็จเกอก็มาเธอเก่งก็มี นะยิ่งสูงยิ่งหนาวหมายถึงว่ามันก็พัฒนาความสัมพันธ์นี่ยากเหมือนกันนี่ยังไงแดนเนรมิตไพ่ครอบครัวนี่สูงมากไพ่ครอบครัวนี่เยอะมากปังมากมาก เวอร์วัง ปังมากแม่มั่นมากปังกว่านี้ไม่ไหวแล้วมั่นกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เอ่อเขาเนี่ยมีความที่รักคุณมากๆคิดกับคุณถึงขั้นเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะคุณก็เอาไปปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอย่างไรนะคะเขาคิดที่จะมั่นคงซีเรียสจริงจังกับคุณอย่างจริงแท้แน่ถูเลยทีเดียวเชียวนะ ค่ะทีนี้ก็มาดูอลิสน้อยนะว่าความจริงที่อยู่ในใจเขามีอะไรอีกนะความจริงที่อยู่ในใจเขามีอะไรอีกจ้าอืมว้าวอิจฉานะ อุ้ย shine bright shine bright like a candle เขาคิดถึงคุณในยามค่ำคืนเขานอนไม่หลับนะ use your time well เขา เวลาเขาอยู่ อยู่กับตัวเขาเองอะนะคะเวลาเขาอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะเขาจะเข้าไปส่องคุณแล้วเขาก็คิดถึงคุณมากความคิดหลากหลายที่เปล่งประกายออกมาในยามค่ำคืนก็คือคุณนะคะ แล้วเขาก็แบบคล้ายๆกับว่า มัน ยังมีความยังไม่มั่นใจอ่ะก็เลยต้องขอเรียนรู้คุณไปก่อนนะอืม follow เห็นไหมเขาติดตามคุณนะเขาส่องคุณเขาดูคุณเขาติดตามคุณเขา follow คุณเขาดูคุณทุกช่องทางชุก ทุกช่องทางเพื่อที่จะศึกษาคุณให้มากกว่านี้นะคะเขาก็แบบคล้ายๆกับว่า เขาอยากรู้ เขาอยากรู้จากคุณให้มากกว่านี้อีกนะ เขาเข้าไปส่องคุณแล้วเขาก็จะ take action กับคุณอย่างแน่นอน แต่ขอให้เขามั่นใจก่อน เขาจะมามอบความรักความสุขให้กับคุณ อ๋อ must happy นะ เขาจะมามอบความรักความสุขให้กับคุณ เขาจะ take action เขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์ให้เป็นถึงขั้นในซีเรียสจริงจัง อย่างจริงแท้แน่นอนนะคะ มาดูซิความจริงในใจเขาด้วยไพ่โชคชะตามีอะไรอีกจ้า ความจริงในใจเขานะ ด้วยไพ่โชคชะตานะมีอะไรอีกจ้า นี่ไง เธอคือคู่ของฉัน ว้าว เขาขี้ตู่หรือเปล่า หรือเขามั่นใจอะไรมาจ้าว่าเราเป็นคู่ของเขาเนี่ย ว้าว เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขานะนะ แต่ว่าต้องอยู่ในการตัดสินใจก่อนก็คือเรียนรู้คุณไปก่อนตอนนี้ หรือไม่งั้นก็ค้นหาใจของคุณว่าคุณรักเขาไหมชอบเขาไหมนะ แต่ตอนนี้ฉันมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจอยู่ อืมเขามีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจอยู่นะ แต่ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างแน่นอนนะ ความจริงที่อยู่ในใจเขานะ เขาจะอยากจะถามฟ้าโชคชะตาอยู่นะ ไม่เคยลืมเธอเลย แต่มันอึดอัด อืม อยู่ในสถานการณ์อึดอัดอยู่นะ ตอนนี้นะ ถ้าเกิดเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคะด้วยการ์ดแทนใจนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าวนะ ดูสิว่าถ้าเกิดเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคะ อืม รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอน่ะ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญด้วยแหละนะ บางครั้งการเงียบนะ ก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดไปก่อนอะไรอย่างนี้นะ ฉันเศร้านะอู้ คุณน่ะคือหนึ่งเดียวในหัวใจของฉัน นะ แค่มองตาก็รู้ใจแล้ว เรามองตากัน เราก็รู้ใจกันแล้วนะจ๊ะ ฉันจะฝันถึงคุณนะ ว้าว บอกฉันนะ ถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว เออ นะ แล้วก็เวลานะมักสั้นเสมอสำหรับผู้ที่ต้องการเวลา ฉันเสียใจนะ ที่ต้องไปแบบนี้นะ แต่อย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับในสัญลักษณ์ที่สองนะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา